น่ารักอะทุกคนแสบขนาดนี้สุดจัดประหลัดบอกป๊ายปายโอริโอ คือคิดได้ไงความคิดของเขานะทุกคนป๊ายปายโอริโอที่แต่งชุดนี้ขึ้นมา ไม่ให้บุ๋มซื้อได้ไงล่ะ สารภาพบาปเลย ขึ้นปุ๊บสารภาพบาปทันทีว่าทนไม่ได้ว่าได้นะแต่อย่าฉ่ำ เอ็นดู ดูความน่ารักของเขาดิแสบ ร้องไม่เท่าไหร่ก็ถอดนะจ้าชุดน่ะ ทุกคนดูถอดชุดออกมานะ นางสวยจ้า ใส่กางเกงยีนทรงผู้หญิงเลยแล้วก็แบบว่า อุ้ยสวยเลยอ่ะ มีสะโพกเอว เนอะ ว่าน้องแล้วหนึ่ง ไม่ว่ากันนะทุกคนอย่าว่ากันนะว่าได้แต่อย่าฉ่ำมาก คือแบบมันทนไม่ได้อ่ะ ก็จะไปนั่นแหละ จะไปกับพระถังซันจังอะชมพูทวีปอะใครจะไปมั่งอะ <laughs> เมื่อคืนนี้ใครได้ไปบ้าง น่ารักขนาดนี้ ไปแสวงบุญก่อน ไปชมพูทวีปก่อนเด้อ อย่าว่ากันเด้อ เขาน่ารักมากไปไปโอดิโอเธอทำไมน่ารักขนาดนี้ ถอดชุดออกมาทุกคนดูดีใส่เสื้อ แขนกุดด้วยแล้วก็แบบหุ่นดูสิดูเขาสิทุกคนเขาสวยมากลูกแม่ ลูกแม่สวยแล้วก็แกงคุณแม่ต่อจ้ะยอมด้วยนะคุณแม่เขาก็ยอมด้วยนะทุกคนคุณแม่เขาสมยอม น่ารักอ่ะ
ฮ่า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  อะไรนะครับ หึ โคตรโดนใจ อมิตภุอมิตภุ อย่าว่าอย่าว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือว่าจะเป็นคนอะไร ผมจะขอถอดชุดก่อนเพื่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไม
เราเป็นคนคิดขึ้นมา เราถอดก่อนคนอื่นได้ไง
ก็ทีแรก อะ พี่เบส มานี่เขาบอกให้ถอดให้พี่เบสใส่ เออพี่โคตรหล่อเลย มา โอเคพร้อมร้องเพลงแล้ว เออ มาแต่ไหนกันเนี่ย ไม่เคยรู้จัก โอเค มีความมั่นใจขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ สวัสดีมุกดาหาร รอบที่แล้วประมาณ สามสิบ ปีก่อนใครเคยมาดูนุกปายบ้างครับ อืม มาหรือเปล่าใครมา โอ้ อะไรนะ เออมากับแกปเปอร์มากับออฟเตดใช่หรือเปล่า อ่า อ่าตีถาดกัน ปายปายลูกพี่สายตาสั้นลืมใส่คอนแทคแทคเลนมา มองไม่เห็นหนูเลยไหนลูกพี่อยู่คนไหน ไหนลูกพี่คนไหนลูก เดินมานี่เดินมานี่เลยเดินมานี่ เดินมานี่เลยลูกพี่คนไหนมาเดินมา หนูคนไหนลูก มาเดินมานี่เลย เดินมานี่เลยใครที่ไม่ใส่คอนแทคเลนมาน่ะ ขึ้นมาเลยขึ้นมานั่งตรงนี้เนี่ย
เดินเดินมาเลยฮะ
นักศึกษาวิชาทหารทั้งหมด หน้าเดิน เดินมาเลยลูกเดินมาเลย มามา
เดินไปฝั่งลำโพงซ้ายเลยครับ
เดินไปฝั่งลำโพงซ้ายไปหาพี่ซุนหงอคงตรงนู้นเลยลูก แล้วหนูขึ้นมานั่งตรงนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้พี่จะให้หนู exclusive หนึ่งบทผลงานเพลง เอาลูกวิ่งมาวิ่งมาเร็ว
มาครับพี่พี่บอลรอรับน้องหน่อยครับ
นักศึกษาวิชาทหารทั้งหมดวิ่ง
นั่นแหละครับเสื้อลายนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
โอ้ยสาวกระโปรงเหียนมาแต่ใส่เนาะ ฮะ อ๋อคุณแม่คุณแม่พามาเหรอลูกมาหนูขึ้นมานั่งตรงนี้ หนูขึ้นมานั่งตรงนี้ก็ได้ลูก ไม่เป็นไร มองเห็นพี่ใช่ไหมลูกแต่ถ้ามองไม่เห็นบอกเลยเดี๋ยวพี่ให้ พี่เขายืนเฝ้าอยู่ตรงนั้นแหละ โอเคไหม โอเคเดี๋ยวจัดผลงานเพลงช้าๆสักหนึ่งผลงานเพลงให้กับพี่ๆชาวมุกดาหารในวันนี้ครับ